بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับยังมีบทบัญญัติบางประการนะครับที่เกี่ยวข้องกับการให้สลามอยู่นะครับเลยมีหะดีษยังหลงเหลืออยู่อีกประมาณสี่บทด้วยกันนะครับหะดีษบทแรกนะครับรายงานจากท่านมิกดาดรอฎิยัลลอฮุอันฮุท่านได้เล่าบอกว่าเป็นหะดีษบทยาวนะครับและในหะดีษบทนั้นในช่วงหนึ่งนะครับท่านได้บอกว่ากุนนานัรฟะอุลินนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะซีบะฮูมินัลละบันท่านบอกว่ามีวันหนึ่งพวกเราเนี่ยนำนมนะครับเป็นส่วนของท่านรอซูลเนี่ยนำไปมอบให้แก่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่บ้านฟะยะญีอุมินัลไลลแต่เวลาที่เราเอานมมาให้ท่านรอซูลเนี่ยเรามาในเวลากลางคืนพี่น้องมาหาท่านรอซูลเวลากลางคืนฟะยุซัลลิมุตัสลีมันลายูกิดุนาอิมันวะยุสมิอุนยะกฎอนนะครับแล้วพวกเราก็ให้สลามนะครับให้สลามตอนที่เรามาเนี่ยให้สลามแบบไหนให้สลามแบบว่าคนที่ตื่นได้ยินแต่คนที่นอนหลับอยู่นะไม่ได้สร้างความรบกวนหรือว่าทำให้เขาตื่นแต่อย่างใดนะครับอันนี้หะดีษบทที่หนึ่ง หะดีษบทที่สองท่านอานัสบินมาลิกรอฎิยัลลอฮุอันฮุท่านได้เล่าบอกว่าอันนะรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมัรอะลากิลมานินฟะซัลลัมอะลัยฮิมท่านอานัสบอกว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นเวลาที่เดินผ่านนะครับเดินผ่านไปยังกลุ่มของเด็กๆนั้นท่านรอซูลก็มักที่จะให้สลามกับเด็กๆเหล่านั้นนะครับอันนี้เป็นหะดีษบทที่สองในขณะที่เมื่อวานเราเรียนรู้ในบางหะดีษที่ท่านรอซูลบอกว่าซุนนะห์นั้นให้เด็กให้สลามผู้ใหญ่ใช่ไหมครับอันนั้นคือตามรูปแบบการปฏิบัติแต่ในหะดีษบทนี้ในบางครั้งท่านรอซูลผ่านไปยังกลุ่มของเด็กๆท่านรอซูลจะให้สลามก่อนนะครับกับเด็กๆเหล่านั้นเดี๋ยวเรามาดูจุดมุ่งหมายกันนะครับ หะดีษบทที่สามพี่น้องท่านอัสมาบินติยะซีดรอฎิยัลลอฮุอันฮานะครับนางได้บอกบอกว่ามัรอะลัยนันนบียุศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฟีนิสวะตินฟะซัลลัมอะลัยนานะครับท่านหญิงอัสมาบอกว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นเดินผ่านมายังกลุ่มพวกเราเนี่ยกลุ่มผู้หญิงเนี่ยและท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ให้สลามพวกเราคือให้สลามกับบรรดาสตรีเหล่านั้นนะครับสามบทแล้วนะพี่น้องหะดีษบทที่สี่จากท่านนบีฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุนะครับได้เล่าว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ว่าอิดันตะฮาอะฮะดุกุมอิลันมัจลิซิฟัลยุซัลลิมท่านรอซูลบอกว่าเวลาที่คนหนึ่งคนใดในหมู่พวกท่านเนี่ยนะครับเดินเข้ามาในกลุ่มที่เขากำลังนั่งพูดคุยกันนั่งสนทนาหรือนั่งเรียนกันอยู่นะครับท่านรอซูลสอนบอกว่าคนที่เดินเข้ามาทีหลังนั่นน่ะให้สลามด้วย จงให้สลามฟะอิดาอาราดะอัยยะกูมะฟัลยุซัลลิมและเวลาที่เขาจะลุกขึ้นไปจากกลุ่มนั้นนะครับจากวงสนทนาจากวงในการศึกษาหรือการเล่าเรียนนั้นก็จะต้องให้สลามด้วยฟะไลซะติลอูลาบิอะฮักกะมินัลอาคิเราะห์และท่านรอซูลก็บอกว่าการให้สลามครั้งแรกตอนที่เข้ามานั้นไม่ได้มีสิทธิเหนือกว่าการให้สลามหรือว่าไม่ได้มีสิทธิที่ที่สำคัญกว่าการให้สลามในตอนหลังที่จะออกจากวงมัจลิสนั้นแปลว่าเวลาที่เข้ามาตอนแรกและตอนที่จะออกไปก็จะต้องให้สลามนะครับทั้งสองครั้งด้วยกันคราวนี้พี่น้องหะดีษทั้งสี่บทนะครับเราได้รับประโยชน์หลายประการเลยพี่น้อง ประการที่หนึ่ง พื้นฐานของการให้สลามนั้นนะครับเราจะต้องให้สลามด้วยกับการที่เรานั้นจะต้องเปล่งเสียงออกมานะครับให้มีเสียงเพื่อที่คนที่ เราให้สลามเขาได้ยินในสิ่งที่เราให้สลามยกเว้นแต่ในบางกรณีเท่านั้นนะครับเหมือนในหะดีษข้างต้นนั่นก็คือเวลาที่เราไปบ้านคนนะครับแล้วไปในช่วงเวลาที่เขานอนหลับจะเป็นช่วงเวลากอยลูละห์หลังละหมาดซุฮรีหรือจะไปหลังจากละหมาดอิชาแล้วนะครับหรือจะไปในตอนดึกเวลาไปเนี่ยหากว่าเรารู้ว่ามีคนที่ตื่นอยู่ใช่ไหมเราก็ให้สลามเพียงแค่ให้คนที่ตื่นนั้นเขาได้ยินเสียงนะครับไม่ต้องตะโกนดังอัสสลามุอะลัยกุมนะครับคนหลับคนนอนสะดุ้งตื่นกันหมดนะครับฉะนั้นแบบอย่างที่ท่านรอซูลสอนเอาไว้นั่นก็คือให้สลามเพียงพอเสียงประมาณนะครับพอประมาณให้คนในบ้านที่เขายังไม่นอนนั้นได้ยินเสียงนะครับประการที่สองมีบทบัญญัติให้เราให้สลามเวลาที่เรา จะเข้าบ้าน เวลาที่เราจะเข้าบ้านเนี่ยเข้าบ้านของเราใช่ไหมอ่านดุอาก่อนเข้าบ้านก้าวเท้าขวาแล้วก็อัสสลามุอะลัยกุมนะครับมีบทบัญญัติให้เราให้สลามและการให้สลามนั้นจะต้องเป็นการให้สลามเพียงแค่เสียงพอประมาณไม่ต้องตะโกนอัสสลามุอะลัยกุมหรืออัสสลามุอะลัยกุมไม่ได้ยินอะไรเลยนะครับให้เสียงพอประมาณนะครับทั้งทั้งที่มีคนอยู่ในเวลาที่มีคนอยู่ในบ้านหรือไม่มีคนอยู่ในบ้านก็ตามก็มีแบบฉบับให้เรานั้นให้สลามเวลาที่เราเข้าบ้านเพราะอัลเลาะห์ตะอาลาบอกไว้ในกุรอานบอกว่าฟะอิดาดะคันฟะอิดาดะคันตุมบุยูตันเมื่อเวลาที่พวกเจ้านั้นเข้าบ้านของพวกเจ้าฟะซัลลิมูจงให้สลามอะลาอันฟุซิกุมต่อตัวของพวกเจ้าตะฮิยะตะมินอินดิลลาห์นั่นเป็นบทบัญญัติของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและการให้สลามนั้นยังเป็นมุบารอกะตันฏอยยิบะห์เป็นความจำเริญพรเป็นบารอกะห์และเป็นสิ่งที่ดีงามฉะนั้นอัลเลาะห์ตะอาลาสั่งใช้ให้เราเวลาที่เราจะเข้าบ้านให้ให้สลามแก่คนในบ้านนะครับแล้วมีหะดีษอยู่บทหนึ่งที่เป็นน้องผู้ที่มีอีหม่านทั้งหลายครับท่านรอซูลบอกไว้ในหะดีษบทหนึ่งบอกว่าซะลาซะตุน ซะลาซะตุนกุลลุฮุมฎอมินุนอะลัลลอฮ์คนสามจำพวกเนี้ย อัลลอฮ์ตะอาลารับประกันเลย รับประกันอะไรรับประกันว่าเขาจะได้รับความดีงามแบบไหนมาดูกันพี่น้องท่านรอซูลบอกคนสามจำพวกนี้อัลลอฮ์ตะอาลารับประกันแล้วอินอาชะ รุซิกะวะกุฟียะนะครับหากว่าเขามีชีวิตอยู่ หากว่าเขามีชีวิตอยู่อัลลอฮฺตะอาลาจะให้เขาได้รับริสกีและพอเพียงกับริสกีที่เขามีแปลว่าสิ่งที่เขามีนั้นไม่ว่าจะมากหรือจะน้อยเขาก็จะมีความพอเพียงในสิ่งที่เขาได้รับหากว่าเขามีชีวิตวะอินมาตะอัดคอละฮุลลอฮุลญันนะห์หากว่าเขาตายอัลลอฮฺตะอาลาจะให้เขาเข้าสวรรค์ใครพี่น้องสามจำพวกคนจำพวกที่หนึ่งท่านรอซูลบอกว่ามันดะคอละบัยตะฮูฟะซัลลัมฟะฮุวะฎอมินุนอะลัลลอฮ์ท่านรอซูลบอกใครก็ตามที่เวลาที่เขาเข้าบ้านแล้วเขาให้สลาม เวลาที่เขาเข้าบ้านเขาให้สลามคนคนนั้นอัลลอฮฺตะอาลารับประกันเลยว่าหากว่าเขามีชีวิตเขาจะมีชีวิตอยู่อย่างพอเพียงจะมีริสกีอย่างพอเพียงสองหากว่าเขาตายเขาจะตายและเขาจะได้เข้าสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา คนจำพวกที่สองว่ามันคอรจะอิลันมัสยิดฟะฮุวะฎอมินุนอะลัลลอฮ์ใครก็ตามที่เขาออกจากบ้านมามัสยิด หากว่าเขาออกมามัสยิด อัลลอฮฺตะอาลารับประกันเลยว่าหากว่าเขายังมีชีวิตอยู่อัลลอฮฺตะอาลาจะให้เขาได้รับริสกีอย่างพอเพียงแต่ถ้าหากว่าเขาตายแปลว่าระหว่างทางเข้ามามัสยิดอัลลอฮฺตะอาลาคุ้มครองนะครับเกิดอุบัติเหตุตายซะก่อนสะดุดล้มหัวฟาดตายซะก่อนอัลลอฮฺตะอาลารับประกันว่าเขาจะได้เข้าสวรรค์นะครับคนจำพวกที่สามวะมันคอรจะฟีซะบีลิลลาฮ์ฟะฮุวะฎอมินุนอะลัลลอฮ์นะครับใครก็ตามที่เขาออกไปหนทางของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาคือออกไปทำการสู้รบในสมรภูมินะครับเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทำทำศึกสงครามและเขาก็มีชีวิตอยู่กลับมาอัลลอฮ์ตะอาลารับประกันว่าเขาจะมีชีวิตอยู่อย่างสบายมีริสกีที่พอเพียงแต่หากว่าเขาตายเขาจะตายในสภาพที่เขาได้รับสวรรค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาฉะนั้นมีบทบัญญัติให้เรานั้นเวลาที่เราเข้าบ้านให้กล่าวให้สลามอัสสลามุอะลัยกุมหรืออัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์หรืออัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์นะครับและประการถัดมานั้นก็คือมีบทบัญญัติให้เรานั้นให้สลามกับเด็กถึงแม้ว่าท่านรอซูลสอนให้เราว่าให้เด็กให้สลามผู้ใหญ่ก่อนแต่ท่านรอซูลก็ชอบให้เรานั้นให้สลามเริ่มให้สลามกับเด็กเสียก่อนเพื่อเป็นการสอนให้เขารู้ถึงบทบัญญัติของการให้สลามเพื่อที่เขาจะได้รู้เด็กเล็กๆจะได้รู้ว่านี่คือมารยาทในของอิสลามนี่คือบทบัญญัติของอิสลามนี่คือสิ่งที่เราจะได้สอนเขาและเป็นการสร้างความรักความเอ็นดูกับเด็กด้วยนะครับเด็กอาจจะมีความมีความห่างระหว่างความเป็นเด็กกับความเป็นผู้ความเป็นผู้ใหญ่อาจจะไม่กล้าไม่กล้าเข้าใกล้ผู้ใหญ่ไม่อาจจะไม่ไม่กล้าเข้ามาสู้หน้าผู้ใหญ่หรือพูดคุยกับผู้ใหญ่แต่เวลาที่เราเป็นผู้ใหญ่เนี่ยเราเจอเด็กเราอัสสลามุอะลัยกุมสลามเข้าประจำหลังจากนั้นเขาก็จะมีความสนิทชิดเชื้อกับเราเขาก็จะสามารถที่จะเข้าหาเราเข้ามาให้สลามเราเข้ามาพูดคุยกับเราได้ฉะนั้นนี่จึงเป็นสิ่งหนึ่งที่ท่านรอซูลสอนให้เรานั้นปฏิบัติประการที่สามอิสลามอนุญาตให้เรานั้นเป็นผู้ชายนั้นอนุญาตให้ผู้ชายสามารถที่จะให้สลามกับผู้หญิงที่ไม่ใช่มะฮรอมหรือผู้หญิงที่เราสามารถแต่งงานได้อนุญาตให้เราให้สลามได้ตราบใดที่ ไม่กลัวฟิตนะห์หมายความว่าให้สลามแล้วจะไม่เกิดฟิตนะห์หลังจากนั้นการให้สลามของเราจะไม่นำพาไปสู่ฟิตนะห์เช่นวัยรุ่นผู้ชายให้สลามกับวัยรุ่นผู้หญิงอันนี้ไม่อนุญาต นะครับวัยรุ่นผู้ชายให้สลามกับผู้หญิงเนี่ยอันนี้เกิดฟิตนะห์แน่ๆแต่หากว่าเราให้สลามกับคนที่เขามีอายุมากแล้วสักห้าสิบหกสิบไปแล้วเนี่ยอินชาอัลลอฮ์นะครับไม่มีฟิตนะห์หรือเด็กที่ยังเด็กยังเล็กอยู่นี่ก็ไม่มีฟิตนะห์นะครับอินชาอัลลอฮ์นะครับหากว่าไม่เกรงว่าจะเกิดฟิตนะห์ขึ้นก็อนุญาตให้เราให้สลามได้และประการสุดท้ายนั่นก็คือมีสุนนะห์ให้เรานั้นเวลาที่เราเข้าสู่มัจลิสมีการนั่งคุยกันอยู่นั่งสนทนาหรือนั่งเรียนกันอยู่นั้นให้เราอัสสลามุอะลัยกุมให้สลามเสียก่อนและเวลาที่เราจะลุกออกจากวงมัจลิสก็ให้เราขออนุญาตนะครับแล้วก็ให้สลามเวลาที่เราจะลุกออกจากมัจลิสนั้นเสียก่อนนะครับฉะนั้นนี่ก็เป็นบทบัญญัติบางประการนะครับในเรื่องที่เกี่ยวกับการให้สลามที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้สอนไว้ให้กับพวกเราฉะนั้นให้เราจงปฏิบัติสิ่งเหล่านี้เถอะครับพี่น้องเพราะนี่คือความดีงามอันมากมายที่เราจะได้รับนะครับความปลอดภัยความดีงามความบารอกัตความจำเริญพรทั้งหลายที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะเตรียมไว้ให้สำหรับคนที่เขารักและก็รักษาในการให้สลามนะครับและการตอบรับสลามนะครับขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เรานั้นเป็นหนึ่งในบรรดาผู้ที่ปฏิบัติตามคำสั่งของอัลลอฮ์และแบบอย่างของท่านรอซูลและยึดมั่นในการปฏิบัติเพื่อที่เรานั้นจะได้รับกับความรักและความพึงพอใจของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งดุนยาและก็อาคิเราะห์วะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนะมุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัม